ตบปากกาแก
โอ้ยเฮ้พวกแกคิดแบบแล้วว่าจะจัดการชนะปีศาจถูกโจม
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่นะ อ้าโอ้ย โอ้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 กิ่งตก อ่า โอ้ช่วยผมด้วยครับอ้าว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  ต่อไปก็คงเป็นลาของแกสินะ โอ้โหถึงเวลาที่คนหล่อต้องออกโรงสินะเตรียมตัวตายได้เลยพ่อหนุ่มอย่า เออจอก
ช่วยผมด้วยครับ
ไม่
ลุกเองก็ได้ว่ะ โอ้รถมันไปแล้วอะพี่
บีหนึ่งของกำลัง บี สองได้เลย เอ๊ะตัวอะไรวะนั้น เออ
ว้าพวกแกเป็นไปทางจัดการโถส้วมให้ข้าได้หรอกไอ้พวกกระจอกนกหน่อย
ก็มาดิครับ
คิดจะมาทำอะไรข้าได้ วะ อะไรวะ เฮ้ย โอ้โหอะไรวะโอ้ย อา เอะเอออะโอ้โอ้โอ้อย่าทำหนูเลยเอะ พอแล้ววะ โอ้ยระเบิดไปโกโก้
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะเอ๊ะเอ๊ะ
ว้า วอีขาดวดด้วย เออเออ เออเออขอโทษค่ะพี่
ฟักยูพ่อหนุ่ม นี่อย่ามาว่าพี่แบบนี้ไหวไหมเออเนี่ยชูโป้งให้
พวกแกอาจมาทำแบบนี้กับข้าได้เออเออไปได้โอ้ย เอา
ตายซะ เยี่ยมนะครับ
แฮ่เย้ได้เวลาทิ้งบอมใส่พวกคาเมล่าแล้ว
เอ้ยเหรอที่เราต้องไปกันนายอีกไหมเนี่ยลูกพี่ คงอีกไม่นานหรอกนะ
กูนะวันเอก พวกมึงยังกระจอก พวกมึงบ่ต้องเสือก เดี๋ยวมึงถือกูตบ